ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่เกิดในที่ที่แย่ ก็ดีได้เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีถมไปเกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ขอเจริญสุขสวัสดีไปยังบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ติดตามโครงการสามเณรบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ เก้า เมษายนซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของโครงการ ซึ่งในวันนี้ช่วงภาคบ่ายสามเณรก็จะได้ ลาสิกขาแล้ว จึงถือโอกาส ได้มาสัมภาษณ์สามเณรในโครงการซึ่ง ก็จะได้สัมภาษณ์ตัวแทนของสามเณรทั้งหมด ห้าสิบสาม รูป นะครับ เริ่มตั้งแต่สามเณรรูปแรกครับแนะนำตัวเองครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรปานินครับ
ถือไว้สองตัว
ผมชื่อสามเณรปานินครับ ผม อายุ สิบ ขวบครับ เรียนอยู่โรงเรียนนาคประสิทธิ์บริหารธุรกิจครับ
สวัสดีครับ ผมสามเณรณัฐพล พรหมเทพครับ ชื่อเล่นชื่อสามเณรปลื้ม อายุ สิบสอง ปีครับ มาจากโรงเรียนบ้านคลองใหม่ พรปิฎกราชบำรุงครับ
สวัสดีครับ ผมสามเณรสุรยุทธ เกตุวงศา ชื่อเล่นชื่อเณรเป้ มาจากโรงเรียนนาคประสิทธิ์ อายุ สิบสี่ ปีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรอรรถเชษฐ์ พันธุ์พฤกษ์ ชื่อเล่นชื่อเณรทีเอ็มครับ มาจากโรงเรียนเม่งฮั้วกองฮักครับ อายุสิบปีครับ
นะครับต่อไปก็ พระอาจารย์ก็จะได้ ได้สัมภาษณ์ตัวแทนของสามเณรทั้งสี่รูปนะครับก็จะสัมภาษณ์ เริ่มตั้งแต่สามเณรรูปแรกเลยนะครับก็คือสามเณรปานินเนาะซึ่งได้ยินว่าสามเณรปานินบวชครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็จะถามว่า รู้สึกอย่างไรเมื่อได้รับการชักชวนให้เข้ามาบวชครับ
ผมมาบวชเองครับ เพราะว่า มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็จะได้ ส่วนบุญให้ ใจผมที่เลี้ยงผมมาแล้ว แล้วผมก็ไม่เคยมีโอกาสตอบแทนพระคุณท่านเลย
ครับผม ถามสามเณรรูปที่สองนะครับสามเณรปลื้มนะครับได้ยินว่าสามเณรปลื้มเนี่ย มาบวชสองปีแล้วนะครับมากกว่าสามเณรปานินหนึ่งปีนะครับ อยากจะถามว่าทำไมถึงมาบวชครับ มาเราติดใจกับอะไรถึงมาบวชมันสนุกยังไงลองอธิบายให้ให้ฟังหน่อยครับสาเหตุ
สาเหตุที่มาบวชเพราะว่า ผมอยาก ตามรอยบาทพระศาสนาของพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็ที่มาบวชเพราะว่าคุณครูบอกว่าให้ลองบวชดูสักครั้ง แล้วผมก็ลองมาบวชแล้วผมก็ติดใจผมเลยมาครั้งที่สองครั้งที่สามครับ
นะครับคำถามต่อไปนะครับจะถามสามเณรเป้ที่ว่าเป็นสามเณรที่ เป็นสามเณรที่จะอายุมากที่สุดในโครงการก็คือสิบสี่ปีนะ นะครับกก็จะถามว่าก่อนบวชในสามเณรเป้เนี่ยรู้สึกวิตกกังวลอะไรไหมครับก่อนที่จะมาบวชครับ
ก็มีความวิตกกังวลอยู่ครับ เพราะครั้งแรกที่ผมบวชผมไม่สบายฮะ เป็นไข้หวัดครับ
สามเณรรูปถัดไปนะครับก็จะถามว่า ความคาดหวังครับที่เราบวชแล้วเรามีความคาดหวังอย่างไรบ้างครับความคาดหวังของเรา
อยากจะตอบแทนบุญคุณตายายพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาที่เลี้ยงผมมาจนถึงอายุสิบปีครับ และผมก็อยากสืบอายุพระพุทธศาสนาให้อยู่ยืนไปถึงพันปีข้างหน้าครับ
ครับผม นี่คือคำตอบทั้งหมดนะครับของสามเณรตัวแทนทั้งสี่รูปซึ่งเป็นคำตอบที่เรา สัมภาษณ์ก่อนก็เรียกว่าก่อนบวช ก็เรียกว่าก็ต้องพูดให้ญาติโยมได้เข้าใจว่า ก่อนบวชเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับเขาถึงมาบวชทีนี้เมื่อญาติโยมได้รู้วัตถุประสงค์ของสามเณรแต่ละรูปแล้วว่าเขามีความ มีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับซึ่งต่อไปก็จะได้ถามว่าในระหว่างที่บวชเนี่ย เขาจะได้เรียนรู้อะไรบ้างเริ่มแต่สามเณร ทีเอ็มนะครับจะถามว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในระหว่างที่กำลัง บรรพชาบวชอยู่นะครับคืออะไรครับ
การมีสติครับ แล้วก็การดำรงจิตให้มั่น แล้วก็ทำความดีได้ดี ทำความชั่วได้ชั่ว แล้วก็เรื่องของชาดกที่พระอาจารย์เป็นคนเล่าให้ฟังครับ
ครับผม นะครับ ในระหว่างบวชนี้ครับเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายเยอะแยะจากพระอาจารย์เนาะทั้งชาดกทั้งเรื่องเล่าต่างๆโดยเฉพาะเรื่องชาดกเนี่ยเยอะมากพระอาจารย์แต่ละรูปท่านก็จะมีเรื่องเล่าที่ต่างกันไปนะครับทีนี้จะถามครับ ความ ประทับใจครับในระหว่างที่เราเข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรที่นี่ครับตลอดระยะโครงการเนี่ยเรามีความประทับใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะขอถาม สามเณรเป้ครับผม
ก็มีความประทับใจในพระวิทยากรและพระพี่เลี้ยงครับ ท่านดูแลดีให้ความรู้ดีฮะ
ต่อไปครับ เมื่อในระหว่างที่เราได้มาบวชแล้วนะครับเราสังเกตดูว่าเราก็จะได้ความประทับใจได้การเรียนรู้ได้ความประทับใจนะครับต่างๆมากมาย อาจจะเช่นที่อยู่อาศัยเนาะ จะรู้สึกสะดวกสบายที่อบรมจากแต่ก่อนยังไม่ติดแอร์ก็ติดแอร์แล้วก็อาหารที่สัปปายะที่พักผ่อนก็สัปปายะทุกสิ่งทุกอย่างสัปปายะทั้งหมดนะครับ รวมอยู่ในสถานที่แห่งนี้และกลางคืนก็ญาติโยมทุกท่านครับกลางคืนนี่ที่นี่เงียบมาก และสามเณรก็จะพักผ่อนเร็วด้วยนะครับทีนี้คำถามต่อไปนะครับคำถามต่อไป จะถามสามเณรว่าเราได้ข้อคิด ในแต่ละวันในขณะที่เราบวชเป็นสามเณรนี้มากน้อยเพียงใดครับสามเณรปลื้มครับ
ข้อคิดที่ได้ ก็คือ เราต้องคิดก่อนที่เราจะทำคิดก่อนพูด คิดก่อนทำครับ แล้วก็เวลาจะทำอะไรทำให้มีสติครับผม ครับ
นี่คือคำตอบนะครับในระหว่างที่สามเณรได้ บรรพชานะครับก็คือว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็มีความประทับใจ อะไรในโครงการนี้บ้างแล้วก็ได้ข้อคิด คติเตือนใจอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นคำตอบที่เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับสำหรับญาติโยมที่ ให้ความทำนุบำรุงอุปถัมภ์ดูแลสามเณรมาตลอดโครงการนะครับ และคำถามต่อไปครับจะเป็นคำถามที่ เป็นช่วงสำคัญก็คือคำถามหลังจากที่เราจะลาสิกขาไปเนี่ยเราจะ ใช้ชีวิตอย่างไรเราจะอยู่อย่างไรเวลาไปอยู่โรงเรียนเราจะต้องทำตัวอย่างไรอยู่ที่บ้านเราจะต้องทำตัวอย่างไร และในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเราจะต้องทำตัวอย่างไรนะครับ ก็จะถามสามเณรเลยว่า หลังจากที่เรา บวชนะครับมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างถามสามเณรปราณินครับ
ผม มีความรู้สึกว่า เราไม่สามารถ ดูตัวเองได้ต้องให้ คนใกล้ชิดหรือคนอื่นดูว่า นิสัย พฤติกรรมของเรามันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ครับ
คำตอบอาจจะไม่ได้ ยาวมากมายนะครับอาจจะกระชับฉับไวนะครับเพื่อให้ผู้ฟังทางบ้านหรือญาติโยมที่ติดตามโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่แปดได้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ซึ่งคำถามต่อไปนะครับ ก็จะถามว่าเมื่อเรา บรรพชาสามเณรแล้วลาสิกขาไปแล้วเนี่ย จากแต่ก่อนก่อนที่เราจะมามาบวชนะครับเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ หลักพุทธศาสนานี้น้อยมาก และเมื่อเราลาสิกขาไปครับ เรามีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมในพุทธศาสนา มากขึ้นหรือว่าน้อยลงอย่างไรบ้างถามสามเณรปลื้มครับ
เรื่องพระพุทธศาสนา ผมก็มีความรู้มาจากคุณครูที่โรงเรียนครับ คุณครูเขาก็สอนครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากครับ พอมาบวชผมก็ได้รู้เยอะขึ้นเลยครับ พระอาจารย์ก็ เล่าให้ฟังครับ หรือว่าเปิดสื่อต่างๆให้ดูครับ
ต่อไปครับคำถามนี้ถือว่าเป็นคำถามที่มีความสำคัญ นะครับ เป็นคำถามที่ว่า เราจะสามารถนำหลักธรรมไปใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันหลังจากเราลาสิกขาไปที่นี้ครับอยากจะถามว่า ความดีครับสิ่งที่เราอยากจะทำต่อไปหลังจากที่เราไม่ได้อยู่ในความเป็นสามเณรแล้วเนี่ย เราจะทำ อย่างไรครับเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร บนเส้นทางของความดีครับถามสามเณร เป้ครับผม
ก็อยากจะเลี้ยงดูพ่อแม่ทดแทนบุญคุณท่านครับ แล้วก็การมีสติอยู่กับตัวเองไม่ประมาทในสิ่งต่างๆครับ
คำถามต่อไปนะครับก็จะถามว่าการบวชครั้งนี้ ท่านสามารถนำหลักธรรมทางพุทธศาสนา ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างสามธรรมเนร ที เอ็ม ครับ
นั่งกรรมฐานทุกๆหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่เราจะได้มีสติให้มั่นครับ แล้วก็สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นครับ แล้วก็มีสติไม่ประมาทในการขับรถในการกินข้าว ถ้าเราไม่มีสติในการกินข้าว แล้วก็เผลออาจกัดลิ้นกัดปากตัวเองได้ครับ
อืมครับผม นี่คือข้อคิดนะครับให้แง่คิดแง่มุมหลังจากที่สามเณรทั้งหมดได้ บรรพชาในโครงการมาในระยะเวลาตั้งแต่ถ้าจะนับตั้งแต่วันที่เป็นคฤหัสถ์อยู่ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมาแล้วก็บรรพชาวันที่ ยี่สิบหก นะครับในช่วงบ่ายแล้วก็อยู่เป็นสามเณรแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันนี้นะครับ ทีนี้ จะถาม ความเห็นส่วนตัวนะครับ สามเณรว่า